สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินนะคะ วันนี้ก็จะมา test ชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องฮ็อกนะคะ สีแดงเลยนะคะ ตัวนี้จะมีครบชุดพร้อมสักเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักสอบถามใต้ลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้เพจเราด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟุตสวิตเท้าค่ะ สีดำนะคะ ตัวฟุตสวิตเท้านะคะ แอดมินก็จะเสียบเข้ารูนี้เลยค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นรูนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแจ็คนะคะ สายแจ็ค อาร์ ซี เอ ค่ะ เสียบตรงรูนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาตรงปลั๊กเสียบนะคะ ต่อที่รูหม้อแปลงนะคะ คือรูนี้ทางด้านขวามือเลยนะคะ โอเคค่ะ แอดมินก็จะขออนุญาต test เครื่องให้ลูกค้าก่อนเลยนะคะ เรามาฟังเสียงเครื่องนี้กันค่ะ อ่า วิธีใส่เข็มนะคะ วิธีใส่เข็มลูกค้าดูง่ายๆเลยนะคะ อ่า กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วก็หมุนซ้าย แค่นี้เข็มก็อยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ มา test เครื่องให้ลูกค้าก่อนเลยค่ะ โอเค เครื่องใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค หม้อแปลงใช้งานได้ปกติค่ะ วิธีปรับเข็มนะคะ ลูกค้า หมุนขวานะคะ เข็มจะสั้นลงนะคะ หมุนซ้ายนะคะ เข็มจะยาวขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เครื่องตัวนี้ก็โอเคนิ่ง เครื่องฮ็อกตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยงนะคะ ในชุดนี้จะได้เครื่องฮ็อกสีแดงนะคะ สีแดงสายเลือดค่ะ แล้วท่านใดที่สนใจนะคะ ขอย้ำนะคะ สนใจทักลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทางร้านจะปักลิงก์ไลน์ให้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Art Tattoo ให้ด้วยนะคะ พบกันครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ